สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมาสาธิตการใช้จอยของ Sony PlayStation ห้า นะครับ กับเครื่องเล่นเกม Stadia ของ Google นะครับ นี่คือเกม Stadia ซึ่งเป็นการเล่นเกมโดยอาศัยคลาวด์ของ Google นะครับ Stadia เป็นบริษัทของ Google ที่ทำเกมออกมา เกมของ Stadia ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเกมเล็กเกมใหญ่ อย่าง Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด จัดว่าเป็นเกมที่เพิ่งออกมาใหม่ๆนะครับ และปรากฏว่านักเล่นเกมเทคะแนนเกมนี้ให้กับเครื่องเล่น Stadia จัดว่าดีที่สุดในตอนนี้นะครับ เอาละครับ เราไปต่อจอย PlayStation ห้า เพื่อเล่นเกม
ครับผมในการต่อเพื่อเล่นเกม
Stadia ดีกว่า
เราก็ใช้บลูทูธนี่แหละครับ
บลูทูธนี่แหละครับในการต่อจอยของ PlayStation ห้า เข้าสู่มือถือนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องจอยเครื่องเล่น Stadia ซึ่งเราจะไม่ใช้ในครั้งนี้ เราไปเปิดเกม Stadia เลยครับ โอเค ลองเลือกที่จะเล่นเกม อ่า ผมเลือกที่จะเล่นเกม Far Cry นะครับ New Dawn ซึ่งเป็นเกม Triple A เกรด A สำหรับเครื่องเล่นคอนโซลอย่าง PlayStation สี่ หรือว่า Xbox One นะครับ เวลาเนี่ยเราเล่นเลยครับผมตอนนี้กำลังมาแล้วนะครับ ครับผม ผมจะกดปุ่ม X นะครับ เรียบร้อย อ่า โอเค
Continue. One of seven view button in game party. A button select.
ครับ
ก็จะมีการ adjust นิดหน่อยนะครับ ปุ่ม A ของ Control Stadia ก็คือปุ่มสี่เหลี่ยมของ PlayStation ห้า นะครับ ครับผมเราเดินห้าเรียบร้อย นี่ไง เดินได้นะครับ ใช้จอยของ PlayStation ห้า เล่นเกม Stadia นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมพบกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี